กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมอโศกไป68เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวท่องเที่ยวเที่ยวรอบโลกกันนะครับ หรือว่าเที่ยวรอบประเทศไทยนะครับ ก็คือจะมาพิกัดจุดลับๆนะครับ ก็คือถ้าใครให้พิกัดจุดลับๆตรง Google Map นะครับ ก็ส่งลิงก์ Google Map อะไรมาให้เซฟหรืออะไรมาส่งในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจอพิกัดลับนะครับ วันนี้ผมจะพิกัดลับมานานแล้ว แต่ผมไม่ได้ผมมาถ่ายคลิปนะก็คือท่าอากาศยานนครราชสีมานะครับ ถ้าตามประวัติท่าอากาศยานนครราชสีมานะครับ ซึ่งมี นี่นานแล้วนะครับ ก็คือ นี่นะครับท่าอากาศยานนครราชสีมา ก็คือเป็นสนามบินที่ไม่ได้ใช้มานานเป็น10 ปีแต่เคยใช้มาก่อนสายการบิน เป็นสายการบิน เนียเจนอะไรสักอย่างนี่นะครับ สนามบินโคราชเปิดบินข้ามภูมิภาค อันนี้เนี่ยครับ สนามบินโคราช อันนี้สนามบินบุรีรัมย์ เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนผมจะลงไม่ได้ใช่ไหม ลงไม่ได้ โอเค โอเค นี่ไงทางเข้ามันลงได้แค่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เราต้องไปสุด เดี๋ยวนะ มันไปไม่ถึงนะ เดี๋ยวนะ สนามบิน อ๋อ ไปถึง อ๋อ ไปสุดแค่นี้ เนี่ยท่าอากาศยานนครราชสีมา เดี๋ยวมันอยู่กลางป่า แล้วก็ไอ้นี่ด้วย รปภ ห้องรปภก็ล้างด้วย โห ไกลเป็นกิโลเลยอ่ะ ถ้าจากตรงนี้อ่ะ โห ดูดิ เป็นกิโลเลยอ่ะ กิโลหนึ่งได้อ่ะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีทาง อ๋อ นี่ทางเข้าป่า โอเค ที่หนึ่งเป็นพิกัดแล้วนะครับ เหมือนผมเจอ อะไรนิดนึง อันนี้โตเลสาบ ผมต้องเจอ ถ้าใครเจอพิกัดลับอะไรใหม่ๆ ก็คอมเมนต์ใต้ YouTube มาได้เลยนะครับ นี่ผมกำลังหาอยู่ ไอ้นี่อ่ะ อันนี้เป็นพื้นน้ำนะครับ นี่หมู่เกาะพาราเซลไอแลนด์ ถ้าใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเกาะหมู่เกาะนี้ก็คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะครับ นี่อะไร นี่อะไรเป็นภูเขา อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต่างประเทศดีกว่า อันนี้นะครับ ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้คือเป็นตึกที่เกิดเหตุการณ์ 91 นะครับ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโหมดเปิดผมเปิดโหมด 3D ไว้แล้วนะครับ 3 มิติ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เหมือนเราจะย้อนเวลาได้ เดี๋ยวนะ เหมือนเราย้อนเวลาไม่ถึง เดี๋ยวนะ ธันวาคม 2021 อันนี้นะครับ นี่ทำใหม่ นี่อยู่ในเมืองนิวยอร์ก นี่ปี 2011 โอ้นี่คือยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย เดี๋ยวไปต่อ อันนี้ปี 59 โอเค 59 เสร็จแล้วไอ้ตรงแต่ตรงนี้มันยังสร้างไม่เสร็จ มันจะสร้างเสร็จแล้วนะ โอ้นี่ไงเสร็จแล้ว เหลือไอ้ตรงนี้ เนี่ยเหลือตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่ง โอ้โหเดนิวยอร์กนี่คือตึกเยอะมากจริงๆอ่ะ ถ้าไปจริงนี่คือแบบจราจรติดขัดมาก ที่เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาคือเป็นประชากรแบบ6 ถึง 6หรือ8ล้านอะไรนี่แหละครับ6 ถึง 8 ล้าน6 ถึง 8 ล้านคน โอ้แต่ตึกเยอะมากจริง ตึกเยอะเป็นอันดับที่2ของโลกรองจากฮ่องกง โอ้โหเป็น200กว่าตึกอ่ะ โหเยอะมากไหนเดี๋ยว Times Square ดิ อันนี้ อ๋อ Times Square ย้อนเวลาได้ โอ้คนก็ยังเยอะอยู่ โอ้โห เยอะจริง เดี๋ยว งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครรู้พิกัดแล้วผมยังไม่ค่อย รู้พิกัดแล้วอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครรู้ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ